สวัสดีครับมาพ้อกับหนุ่มภูพานอีกแล้วพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่กระสังป่าคือเก่าครับ กระสังเขาเลี้ยงปลานะพี่น้องเนาะ ซอนหอยครับหอยแมงภู่แม่คนเต็มเลยครับพี่น้องใต้กระสังเนาะเดี๋ยวซูมให้เบิ่งเนาะ พุ่นน่ะ เป็นแพเป็นแพอยู่ครับใต้โปะนี่ มาเบิ่งหม่องนี่ครับนี่ปื๊ดเต็มเลยครับนี่หอย มีฮอดกุ้งมังกรครับพี่น้องแม่มึง กุ้งมังกรพุ่นน่ะ เขาเลี้ยงไว้นะผลเต็มเลยเอาตายแล้วบ่ ตายแล้วพี่น้อง เออเออ เออครับ กุ้งมังกรครับ เอ้ยพุ่น นี่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ปลากระพง หอยครับพุ่นน่ะ หอยแมงภู่ไหม เป็นซอเป็นซออยู่พี่น้อง ครับ หอยแมงภู่ สะอ่อนครับ เขาจะว่ากินเนาะคน เตรียมอยู่หอยแมงภู่ เตรียมไปเลย คืนเรือมาแล้ว เราต้องจับก่อน นี่ครับ หอยแมงภู่ครับตัวน้อยมัน ฮึบฮึบขึ้นมาแล้วครับ เอ้ย ขึ้นเรือมาครับ ขึ้นเรือมาเป็นตะย่านขนาดนะ บรรยากาศ นี่วันอาทิตย์นะครับ มาเล่นน้ำมูเขา พูดนะ ได้โปะได้อย่างมีแต่หอย เต็มอยู่บ่อึดอยากอึดกินเด้อ คืออยากกินยามใดนี่ ดึงเสือกขึ้นมาโลดนี่ครับพี่น้อง นี่ครับตัวน้อยมัน เป็นพวงอยู่ครับ หอย มันว่าใหญ่ งูใหญ่แล้วมันอยู่น้ำไป โปะน้ำเลย อันนี้ปลา อันยังปลาอีหยังนี่ปลาเก๋า ปลาเก๋าครับพี่น้องข้างใต้ดำปึ๊ดเลย เออขึ้นมาแล้ว นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศกระชังปลาครับ หนุ่มภูพานสะอ่อนแต่หอยแหละพี่น้องหอยแมงภู่ครับ จับกันเป็นหลืบเป็นก้อนเป็นงวนอยู่ อยู่นี่เขาก็ใส่เครื่องปั่นไฟนะครับเสียงอยากดังแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ สะท้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ น้ำทะเลโอ้ น้ำสีฟ้าอำตาม ฝั่งนั้นมาเลเซียนะครับ เรือมาส่งทรายส่งของ เบื้องน้ำโปะนี่มีแต่หอยครับ จับเต็มเลย เอา ไป ต้มหอยไว้อยู่พี่น้อง ตัวอ่อน ปลากันหลายครับอยู่นอกกระซังนี่ปลาไม่ได้ตัวใหญ่ อันนี้ปลา กระพงใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วพวกนี้ ปลา ที่แม่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆแล้วบัดนี้ หอยแมงภู่ไหมครับพี่น้องจับอยู่ เต็มเลยใต้กระซังพี่น้อง นี่ตัวใหญ่แล้วนี่ จับเป็นคอเป็นคออยู่ ปลามาซ้อกินเหยื่อครับเต็มอยู่ข้างล่าง ใต้โพะนี่มีแต่หอยครับพี่น้องเอ้ย สะอ่อนเนาะบ้านเขาเขาจะจับไปขายเนาะ อันนี้ปลาครับนี่ เห็นมาอยู่ซูมไปบ้างครับ ปลากระพงครับ พูดอ่ะนี่จะตัวใหญ่ครับ ลอยเป็นฝูงเป็นฝูงเลย ในกระซังเขาเนาะ เห็นครับปลา โอ้สะอ่อน ทั้งหอยทั้งปลาทั้ง กุ้ง เนาะ บริเวณกระซังก็ ใหญ่อยู่ครับดูแลสองคนนึงครับนี่ พวกไอ้คนพม่าครับสองคน เขาเจ้าดูแลอยู่นี่นะคุณครับมองอยู่ มาแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องมาเที่ยวกระซัง เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพานนะครับเนาะ เดี๋ยว มีโอกาสหน้าก็สิมา ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆครับดีวีดีตุ๊ดจีนนะครับพี่น้อง จะมาเอาหอยนี่ครับหอยลายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับขอบคุณครับ